รถมันปีอะไรครับ
หนึ่งเก้าสี่เจ็ดหรือห้าห้าสี่ประมาณนั้นอยู่ในช่วงเนี้ยครับ
อ่า อ่า อ่าโอ้รถนี่เจ็ดสิบ
ใช่ประมาณเจ็ดแปดสิบอันนั้นประมาณนั้นอะใช่
อืม โอ้ปั้นได้ปั้นได้ขนาดนี้โอ้โหสุดยอด ขับไปไหนเด่นเลยนะ
มาซื้อคัสซีคัสซีอีซูลงแล้วก็เครื่องอีซูลง
อืม
อันเนี้ยมีลงมีเล่มแล้วจบแล้วไปได้ผมก็มีทะบงทะเบียนผมเสียตามประตามนี้ถูกต้องหมด
โอ้ อุ้ย
ถ้าถ้าวางระบบเนี่ย อู่ที่อื่นมันเรียกแสนพระบาทแต่นครหลวงนั้นรู้จักกันนะเขารู้จักกับกำนันพี่ชายใช่ป่ะมาเอาผมห้าหมื่นค่าวางเนี่ยค่าวางจัดตรงเนี่ยห้าหมื่น
อืม เชฟโรเลยอืม อืม อืมดุดันอึดแข็งแกร่งมันมันเครื่องกี่เอ่อกี่ซีซี
พวกผมผมว่าเร็วครับ
ผมมาเร็วกี่
ผมว่าเร็วของอีสุอะครับ เป็นตัวใหม่อะครับ
โอ้ เออ
เนี่ยเป็นหัวฉีดแล้วอะ
อืมไม่เคยเห็นเลยนะเครื่องแบบนี้
อันนี้ผมมาสร้างเองเครื่องอินเตอร์
อืม
ทำเอง
อืมมาดูภายในกันบ้างครับ
ภายภายในมันก็เดิมๆนะ ของเดิมทั้งหมดเลย
อืม
แต่ไอตัวที่ใช้ได้คือ
อืม
อันนี้ใหม่ไงผมเอามาซ่อนไว้นี่
อืม
ใหม่ที่ใช้ได้อันนี้
แอร์ แอร์เย็นด้วย
อ่าแอร์เย็นคือ
โอ้อ่ากระจกกระเท่ดีนะ แบ่งเป็น
ไอไอตาเชฟเนี่ยนะไอรถอันเนี้ยนะ
อืม
ของเดิมมันนะเอาแค่ปัดเงาอย่างเดียวไม่ได้ชุบนะพี่เอาของมันมาปัดเงาอย่างเดียวเองแล้วก็เราก็
อืม อืม
แต้มสติ๊กเกอร์สีแดงเข้าไปหน่อย
อืม
เนี่ยของมันเนี่ยดูดิของมันเหล็กของมันแค่ปัดเงาอย่างเดียวเองเงาขนาดนี้เลย
อืม อืม
ของมัน
แล้วเอาเขาไปขับกันไหนยังไงบ้างเนี่ย
แน่นอน อ๋อป่าก็แค่ขับออกตลาดไปไหนมาไหนไปกรุงเทพอะไปไปเคยไปมาบ่อยมันก็แต่แฟนเขาไม่อยากไปด้วยเขาบอกอายเหมือนว่าเป็นจุดเด่นพอไปจอดปั๊บคนก็มาถ่ายลงถ่ายรูปอย่างเงี้ย
อืม โอ้โห เออ เออเออ เออเออ
เอะแล้วผมไม่ได้ติดฟิล์มใช่ไหมล่ะ
อ่าอ่า
บางคนเขาก็มามาดูอะไรเงี้ยเวลาแฟนนั่งในรถบอกโหไปก็มึงกูอายไม่ไปหรอก
ไม่ใครเหมือนไม่เหมือนใคร
ไม่มีมีแต่คนมองไงล่ะใช่ไหม
ใช่แต่ของผมถูกต้องไงผมก็ไม่กลัวใครที่จะมายึดกับผม
อืม ครับ อืม
ผมเพราะมันทำถูกต้อง บางคนที่มันทำแล้วมันไม่เอาออกกันเพราะมันกลัวยึด แต่ของผมเนี่ยทำถูกต้องทะเบียนผมก็ต่ออะไรผมก็ต่อ
อืม อืมอืม อืม
สีเดิมสีดำเลย
สีดำครับแจ้งเป็นสีดำเพราะที่ทำสีดำนี่ไม่ใช่อะไรพอมันเป็นตำหนิเนี่ยผมเอาผมผสมสีสเปรย์ไงให้เป็นสีเดียวกับตัวนี้
อืม อืม
เวลามีปัญหาเอาสีสเปรย์พ่นพืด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 จบ
อืม
แล้วก็ไอการสนิมว่าผมทำรอบคันนะเป็นสีฟ้าไงถ้าอันไหนมันนั่งผมก็พ่น
อืม อืม
ผมว่าไฟเนี่ยหมื่นห้านะพี่
โอ้โห
ไฟไฟหน้าเนี่ย ผมไปหามันก็หายากนะ
อ๋อต้องต้องของมันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ อันนี้เป็นของแต่งของไอ้กันนะ
อืม
ของแต่งเด็กให้พี่เห็นว่ามันจะมีโลโก้ตรงกลางแล้วมีนะหายากเหมือนกัน
อ่า โอ้
เราก็ก็แก๊กก็แก๊กของเราไปทำของเราไปเล่นๆ
อืม ครับ
อยู่บ้านนอกไม่ทำอะไรครับ
แล้วช่วงช่วงล่างนี่ต้องทำอะไรเพิ่มไหมฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องก็ใส่โช้คอย่างเดียวก็อันนี้เป็นช่วงล่างอีซูอะครับอีซูตัวใหม่ๆเนี่ยตัวเนี้ยแต่อันนี้เป็นตัวต่ำไงเป็นเชฟเล่มผมจะเป็นเชฟเลยเพราะผมซื้อรถเชฟมาคันหนึ่งเลย
อืม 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 อืม
เอาฮัตตีใส่เอาเล่ม
อืม
แล้วก็เครื่อง
อืม
ย้ายลงมาแล้วก็เสียตังค์
กี่อะไรนะซีซีอะไรแรงอะไรแรงม้า
สองพันสี่
สี่
สองพันกว่า
วิ่งวิ่งได้ร้อยหกสิบอ่ะ
วิ่งได้ครับ
เออ
ไม่เคยเห็นสมบูรณ์แบบนี้เลยนะเพิ่งจะมีคันนี้นะ
เออใช่
เนี่ยสมบูรณ์
ก็ทำให้เครื่องแอร์เออก็เย็นนะ
เออแอร์เย็นฮะ
แอร์ก็เย็นเมื่อกี้พี่บอกเออแอร์เย็นนุ่ม
เออ
เรารักเราต้องทำดีอยู่แล้วอะไร
อืม
ก็เราก็ทำไปก็เหมือนว่าเราอยู่เฉยๆว่างๆเราก็มานั่งโน่นนี่นั่น
เออ เออ
ไม่ค่อยได้ใช้
โอเคไม่รบกวนผู้ใหญ่
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับมีอะไรโทรหากัน
ขอบคุณมาก ครับผม